นายแพทย์ระวีมาศฉมาดลนะครับซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อแล้วก็เป็นหัวหน้าของพรรคพลังธรรมใหม่นะครับในฐานะของกรรมาธิการวิสามัญนะครับพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสนะครับกล่าวถึงการพิจารณานะฮะร่างพระราชบัญญัตินะครับว่าด้วยการเลือกตั้งสสในวันนี้เนี่ย คาดว่าจะไม่มีการเสนอเลื่อนระเบียบวาระในเรื่องดังกล่าวเพื่อให้ลัดคิวการพิจารณานะครับซึ่งจะพิจารณาวาระที่สองขออภัยวาระที่ สามจุดสอง นะครับเรื่องร่างพระราชบัญญัติกำหนดระยะเวลาการดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรมนะครับที่มีอยู่เพียง สิบสอง มาตราเนี่ยให้จบก่อนนะโดยคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินช่วงบ่ายเสร็จแล้วเนี่ยก็จะพิจารณากฎหมายลูกต่อทันทีนะครับถามว่านะครับมีความกังวลในเรื่องขององค์ประชุมสภาหรือไม่นายแพทย์ระวีก็บอกว่าจากการประชุมร่วมรัฐสภาเมื่อวันที่สองกรกฎาคมนะครับก็ต้องยอมรับว่ามีปัญหาเรื่ององค์ประชุมในการลงมติพิจารณาร่างพรบนะครับว่าด้วยการปรับพินัยนะ เจ็ดแปด มาตราซึ่งต้องรอกว่า สามสิบ นาทีนะครับแต่หากว่าวันนี้เนี่ย มีการทำให้องค์ประชุมไม่ครบจนที่ประชุมต้องปิดไปก่อนนะครับวาระการพิจารณาในเรื่องกฎหมายลูกก็ยังเป็นเรื่องค้างเป็นเรื่องแรก <coughs> ดังนั้นนะครับการประชุมในวันที่เก้าสิงหาก็น่าจะพิจารณาเรื่องนี้จบได้ซึ่งก็จะมั่นใจนะครับว่าจะทันกรอบเวลาในหนึ่งร้อยแปดสิบวันอย่างแน่นอนนะครับนะคุณนายแพทย์ระวีบอกว่ายังมั่นใจนะครับว่าไม่มีใครต้องการคว่ำร่างนี้ในวาระที่สามนะครับเพราะจะทำให้ต้องไปเริ่มต้นกันใหม่เลยซึ่งถ้าผ่านวาระสามไปแล้วเนี่ยสภาจะต้องยื่นให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตหรือศาลฎีกาหรือศาลรัฐธรรมนูญก็อยู่ที่คุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภานะครับว่าจะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญด้วยหรือไม่ โดยเรื่องนี้คุณชวนยังไม่ได้ให้คำตอบแต่ผลการวินิจฉัยเราก็คาดไว้หลายรูปแบบนะครับหากการวินิจฉัยว่าสูตรการหาสสบัญชีรายชื่อแบบหารห้าร้อยขัดรัฐธรรมนูญก็สามารถสามารถใช้ได้แต่สูตรหารหนึ่งร้อยก็ต้องถูกตีกลับมาที่สภาเพื่อคิดในกรอบสูตรหารหนึ่งร้อยแต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญตีกลับมาว่าผิดทั้งสูตรหารห้าร้อยและหารหนึ่งร้อยสภาก็ต้องกลับมาแก้รัฐธรรมนูญกันใหม่